ค่ะเรียนเชิญนะคะในห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่2ของพิพิธภัณฑ์ มีชื่อห้องว่าพุทธสโรหลวงพ่อเดิม ภาพกิจกรรมฝาผนังเหล่านี้ค่ะได้เล่าประวัติของหลวงพ่อเดิม ตั้งแต่หลวงพ่อเดิมเกิดจนหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพ หนูขอใช้เวลาตรงนี้สักครู่ เพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณของหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมท่านเป็นชาวบ้านหนองโพโดยกำเนิด ท่านเป็นบุตรชายคนแรกของนายเนียม และนางผู้มณี ท่านเกิดเมื่อวันพุธที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2403 ในวัยเยาว์ท่านไม่ได้เล่าเรียนแม้แต่อย่างใด เมื่อเติบใหญ่ท่านก็ได้ช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา ท่านจึงมีลักษณะเด่น ชอบใช้ผ้าขาวม้าโพกศีรษะ ชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่ชอบเที่ยวเล่นกับผู้ใด เมื่ออายุครบบวชในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2423 ท่านได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม ท่านเป็นพระผู้อุปัชฌาย์ให้แก่หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ ท่านก็ได้เรียนพระปริยัติธรรมกับหลวงตาชม เรียนวิชาอาคมกับทั้งสงฆ์และก็คฤหัสถ์จนตลอด7 ปีนักศาสตร์สมกับที่ท่านไม่ได้เล่าเรียนตั้งแต่ในวัยเยาว์ท่านเรียนจนท่านได้เป็นนักเทศน์ท่านเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง แต่ต่อมาภายหลังท่านก็ได้เลิกเทศน์ด้วยเหตุผลที่กล่าวว่าโมโตเทศสอนคนอื่นเขาแถมยังเอาสตังกับเขาเสียอีก ต้องกลับมาสอนตนเองเสียทีเมื่อหลวงพ่อเดิมท่านได้เลิกเทศน์ท่านก็ได้เดินทางเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม หลวงพ่อเทศวัดสัตทะเล และหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง ต่อมาในปีพ.ศ. 2435 หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ ท่านก็ได้นำวิชาการช่างไม้ที่ติดตัวท่านมานั้นนำมาบูรณะวัดหนองโพ และท่านก็นำช้างของท่านมากกว่า 20 เชือกออกไปช่วยชักลากจูงไม้ ออกไปบูรณวัดต่างๆ มากกว่า 30 กว่าวัด อีกทั้งหลวงพ่อเดิม ท่านก็ได้จัดการเรียนการสอนขึ้น2แนวทาง คือแนววิชาการ วิชาชีพ มีทั้งโรงเรียนสอนอ่านเขียน สารนาพิมพาส สอนลิเก สอนโขน สอนงานช่าง ส่วนเด็กคนไหนที่ไม่ชอบเรียน หลวงพ่อเดิมท่านก็ให้เลี้ยงช้าง เลี้ยงม้าอยู่ภายในวัดค่ะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2457 หลวงพ่อเดิมท่านได้รับพยศพระคุณนิวาสธรรมขันธ์จากรัชกาลที่ 6 แต่ท่านก็ไม่ได้เดินทางไปรับด้วยตนเอง เนื่องจากว่าท่านไม่ติดกับยศถาและก็บรรดาศักดิ์ใดๆ จึงมีลูกศิษย์และชาวบ้านเป็นคนแห่แหนมาให้ ลูกศิษย์และชาวบ้านต่างเรียกท่านว่าพระคุณนิวาสธรรมขันธ์ แต่หลวงพ่อเดิมก็ให้เรียกหลวงพ่อเดิมดังเดิมค่ะ ในสมัยของหลวงพ่อเดิมก็ได้เกิดสงครามใหญ่ขึ้นถึง3ครั้ง ก็คือสงครามโลกครั้งที่1 สงครามอินโดจีน และสงครามโลกครั้งที่2 โดยมีคำสั่งให้ค่ายทหารจิรประวัติเป็นกองทัพหน้า เข้าต่อสู้รบกับฝรั่งเศสที่ละฉานแล้วก็เชียงตุง แต่ด้วยว่าฝรั่งเศสนั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ทหารจึงขาดขวัญและกำลังใจ จึงมาหาหลวงพ่อเดิม แรกๆหลวงพ่อเดิมท่านได้เหยียบผ้ายันรอยเท้า ให้ทีละพื้นทีละพื้น แต่ว่าทหารได้หนีมาก หลวงพ่อเดิมโกจะไม่ทันการ ก็สั่งให้ลูกศิษย์ใกล้ตัวก็คือลุงพีแสงจันทร์ ให้นำผ้ามาวางซ้อนกันมากกว่า10พื้น หลวงพ่อเดิมท่านนำเท้ารูปน้ำครามแล้ววางบนผ้าตบเข่าเพียงฉากเดียว แผ่นแรกจนแผ่นสุดท้ายก็ติดเท่ากันหมดทุกพื้น หลวงพ่อเดิมท่านใช้คาถานับปัดตลอดค่ะ กาลเวลาก็ได้ผ่านไป หลวงพ่อเดิมท่านมีอายุราว 90 ปี ท่านมีอาการอาพาธ ลูกศิษย์เป็นห่วงจึงไม่อยากให้ท่านได้รับกิจนิมนต์อันใด แต่ด้วยว่าวัดอินทารามก็ได้มานิมนต์ให้ท่านไปเป็นประธานในการสร้างอุโบสถ หลวงพ่อเดิมท่านก็มีขัดด้วยเหตุที่ว่าอยากสนองคุณหลวงพ่อแก้วที่เป็นพระผู้อุปัชฌาย์ให้แก่หลวงพ่อเดิม เมื่อหลวงพ่อเดิมท่านกลับมาจากวัดอินทาราม ท่านก็ได้มีอาการอาพาธหนักมาก ลูกศิษย์เยียวยาอย่างไรก็ไม่ดีขึ้น ในวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ.
24 ก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น ช้างของหลวงพ่อเดิมที่ทำงานอยู่ในป่างุนงามดื้อดึงไม่ยอมทำงาน มุ่งหน้าเอาแต่จะกลับวัด ควานบังคับอย่างไรก็ไม่ฟัง ควานจึงพากลับวัดค่ะ และช้างของหลวงพ่อเดิมก็มาเดินรอบๆกุฏิของหลวงพ่อ ทำให้ชาวบ้านใจคอเริ่มไม่ดี เวลาบ่ายคล้อยราว 3 โมงเย็น หลวงพ่อเดิมที่นอนอยู่ ลืมตาขึ้นมาถามลูกศิษย์ว่า น้ำในสระมีพอกินพอใช้ไหม ลูกศิษย์จึงวิ่งไปดู และกลับมาตอบหลวงพ่อว่า ถ้าเกิด2-3 วันนี้ฝนไม่ตก คงจะอดน้ำเป็นแน่หลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมท่านก็สั่งให้ศิษย์ประคองตัวท่านขึ้น ของผ้าให้เรียบร้อย ท่านหลับตาภาวนา กสิณแห่งความเมตตา จากฟ้าที่สว่างกลับกลายเป็นมืดครึ้ม ฝนตกหนักราว1 ชั่วโมงเศษ พอสิ้นเม็ดฝนหลวงพ่อเดิมถามลูกศิษย์ว่า น้ำได้สระได้เท่าไหร่แล้ว ลูกศิษย์จึงตอบกลับหลวงพ่อไปว่า เต็มกว่าข้อแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมท่านก็หลับตาผ่อนลมหายใจยาวจากพวกเราไปในวันนั้น ช้างของท่าน พ่อทองคูณและแม่ดอกประทุม น้ำตาไหลพราก เอางวงเหนียวในหน้าต่าง เอาหัวถูไถกับกุฏิ ราวกับได้สัมผัสหลวงพ่อเดิมเป็นครั้งสุดท้าย ถัดมาอีก1 ปี ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อเดิมขึ้น ในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2495 สิริอายุหลวงพ่อเดิม 91 ย่าง 92 ปี 70 พรรษาค่ะ ทางด้านนี้ก็คืออัฏฐจริยวัตรอันงดงามของหลวงพ่อเดิม ตลอด 70 พรรษา หลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระผู้สมณะผู้สมถะ อยู่อย่างเรียบง่าย ไม่สะสมเงินทอง ไม่ติดกับยศถาแล้วก็บรรดาศักดิ์ใดๆ ในวันที่ท่านมรณภาพ เราไม่พบแม้เศษสตางค์แดงเดียว เราพบเพียงคัมภีร์7ตำนาน ที่หลวงพ่อเดิมท่านใจอ่านทุกเช้าค่ำ เพื่อเป็นการขัดเกลากิเลส ในกุฏิของท่านก็จะมีเพียงเสื่อลำแพนเก่าๆ มีสังกะสีผุๆที่มีผนังกั้นไว้ พระยศทางด้านซ้ายก็คือพระยศพระคุณนิวาสธรรมขันธ์ ส่วนจีวรที่วางอยู่ทางด้านล่าง เราจะพบในหีบบรรจุสังขารของหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ ก็คือเมตตัญจบารมี ด้านนี้จะเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อเดิมกับช้าง หลวงพ่อเดิมท่านเลี้ยงช้างมากกว่า 20 เชือก หลวงพ่อจะใช้คาถาควบคุมช้าง คือคาถาเมตตาใหญ่ คือเมตตัญจะโรภกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปาริมาณัง คือเป็นการบอกกล่าวเทวดาในตัวช้าง ว่าให้ช้างนั้นบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็คือวัฒนบารมี ด้านนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของหน้าบานโบสถ์ก็จะเป็นหางหงส์หัวนาค เป็นงานปูนปั้นในสมัยของหลวงพ่อเดิม และเป็นต้นแบบให้อีก 30 กว่าวัดค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะจะเป็นแผนที่แล้วก็ตารางการก่อสร้างวัตถุต่างๆ ที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ออกเดินทาง ไปบูรณะวัดต่างๆมากกว่า 30 กว่าวัด ทั้งในจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท พิจิตร แล้วก็พิษณุโลกค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ ก็คือปฏิปปารมี หลวงพ่อเดิมท่านเป็นดวงประทีปแห่งการศึกษา ท่านได้จัดการเรียนการสอนขึ้น2แนวทาง คือแนววิชาการและวิชาชีพ หลวงพ่อเดิมท่านได้จ้างครูมาสอน ด้วยเงินเดือนของท่านเองเดือนละ 40 บาท ค่าในสมัยก่อนนั้นมีเกวียนละแค่ 30 บาทค่ะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นกระดานชนวน ส่วนภาพถ่ายทางด้านบนนี้ เป็นภาพถ่ายที่หลวงพ่อเดิมท่านถ่ายในโรงลิเกค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะก็คือสัปปะคับที่นั่งบนหลังช้าง กับเชือกประกำของช้างค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็คือปริสังฆบารมี งานใดๆของหลวงพ่อเดิมที่ล่วงรู้ประสบผลสำเร็จได้โดยท่านมีผู้แวดล้อมที่ดี สมดังบารมีของท่าน ก็จะมีพระสมุชุ่มท่านเป็นหมอยาในสมัยของหลวงพ่อเดิม รู้ทั้งตำรับยาไทยยาฝรั่ง ด้านนี้เป็นหลวงพ่อน้อย ท่านเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อทองคำ ท่านเป็นครูสอนหนังสือ ท่านสอนวิชาคณิตศาสตร์ ท่านเป็นครูใหญ่ คุณโพธิวัฒน์วาริน หรือว่ากำนันจุกเกษาคร ท่านเป็นกำนันในสมัยของหลวงพ่อเดิม นายยิ้มสีเดช ท่านเป็นทายกใหญ่ของวัดหนองโพ นายพรหมเพชรแจ่ม ท่านเป็นควานช้างมือฉมังในสมัยของหลวงพ่อเดิมค่ะ